วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาทำที่ล้างจานให้แฟนกันนะครับ ไปกันเลย ข้อเสียของไม้ไผ่เวลาที่เราต้องการลำที่อยู่ด้านในเนี่ยมันก็จะเอายาก ถ้าหากจะใช้มีดตัดก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็จะค่อนข้างลำบากอยู่พอสมควรวันนี้ผมก็เลยได้เลื่อยโอซุกะนะครับ
นะครับ
รุ่น OCMC 6S1 มาช่วยให้การทำงานของผมนั้นง่ายขึ้น โดยคุณสมบัติเบื้องต้นของเลื่อยโอซุกะตัวนี้จะมีขนาดบาร์ที่ยาวถึง 6 นิ้วเลยนะครับทำให้สามารถยื่นเข้าไปตัดไม้ไผ่ลำที่อยู่ด้านในได้เลยและยังสามารถตัดท่อนไม้ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง
นะครับ
12 เซนติเมตรได้เลยนะครับ สามารถปรับความตึงของโซ่ได้นะครับ โดยคลายล็อกที่ปุ่มแดงเล็กนะครับ แล้วปรับความตึงปุ่มแดงใหญ่ก็จะทำให้เราได้ความตึงของโซ่ที่เราต้องการ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบางใบนะครับ ประโยชน์ก็คือเอาไว้ป้องกันเศษขี้เลื่อยต่างๆ ที่จะกระเด็นเข้าตาเรา เมื่อเวลาที่เราใช้งานนะครับ มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว และสามารถง้างได้ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์ซึ่งเขาทำออกมาเนี่ยจะเป็น 2 ปุ่มนะครับ เป็น safety และก็ยังมีการ์ดป้องกันไม่ให้มีอะไรมาโดนสวิตช์นะครับ ถือว่าใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยมากเลยนะครับ เวลาที่เราต้องการใช้งานนะครับ จะต้องทำการกดทั้ง 2 สวิตช์พร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ที่มีขนาดใหญ่กำลังแรงบิดอยู่ที่ 2,850 รอบต่อนาทีเลยนะครับ ซึ่งต่อมาก็จะเป็นแบตอัลตราเซลขนาด 20 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ โดยแบตเตอรี่ของเขานะครับออกแบบมาให้สามารถใช้ได้กับเครื่องมือทั้ง 6 รายการเลยนะครับ ด้วยมอเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ใช้งานได้ไม่มีสะดุดแรงบิดถึง 2,850 รอบต่อนาที body ที่สวยแข็งแรงเหมาะมือ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ทำการตัดลงมาแล้วก็ทำการทอนนะครับ เอาไปใส่รถแล้วก็เตรียมพื้นที่นะครับ ในการที่จะทำเคาน์เตอร์ล้างจานให้แฟนต่อนะครับทำแบบบ้านๆไปเลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะทำการเจาะนำรูไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ไม้ไผ่เนี่ยเวลาตอกตะปูไปนะครับ จะไม่แตก โดยวิธีนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดต้นทุนในการทำงานได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ถ้าหากท่านไหนต้องการความสวยงาม ก็ต้องแลกด้วยงบประมาณ ซึ่งในส่วนของผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ
นะครับ
เรื่องความสวยงาม อาศัยว่าทำให้เกิดความสะดวกนะครับ
ในการใช้งาน
จากนั้นนะครับผมก็ได้นำเลื่อยมาตัดบริเวณส่วนเกินออกไปนะครับ แล้วก็ได้ทดลองเอาไม้มาปูดูนะครับ ว่าสามารถที่จะรับน้ำหนัก ชามกระมังได้หรือเปล่านะครับ ต่อมาผมก็ใช้หินเจียขัดบริเวณตาแล้วก็ตรงที่มีคมนะครับ ออกไป เพิ่มความปลอดภัยให้กับแฟนของผมนะครับ แฟนผมก็ได้ล้างจานอย่าง สะดวกนะครับ มากขึ้นกว่าเดิมที่ต้องมานั่งแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้ปวดขานะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทางโอโซกะนะครับที่ผลิตเครื่องมือดีๆมาให้พวกเราได้ใช้กัน
ถือว่าครบครันการใช้งานในสวนเลยทีเดียวครับ ท่านใดจะใช้เป็นแบบมือถือเหมือนที่ผมใช้อยู่ก็ได้เช่นกัน ที่สุดก็คือเขามีการรับประกันสินค้าถึง 6 เดือนเต็ม เคลมทุกสภาพการใช้งาน อะไหล่มีเปลี่ยนทุกชิ้นนะครับ แล้วก็มีการ บริการหลังการขายเนี่ยแบบจัดเต็มไว้ใจได้เลยครับ
ถ้าหากสนใจคลิกในตะกร้าด้านล่างหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ